แล้วเป็นคอกยังอันนั้น ลานบ่นี่นะ
ร้านใหญ่บ่นี่
ป้า
เฮ้อ
โถลานใหญ่บ่อยู่นี่
ร้านใหญ่บ่ตัวนี้นะ
ป้าสบายดี
โอ้ยสบายดี
อ๋อทำบุญทำทานอนุโมทนานำเด้อ
อ๋อ
โอ้มีคือกันสิ
ฮะ มีการจะกระทำทำทานเด้อ
สิฝาก สิฝากทำบุญด้วยกัน
เออฝากเชิญให้แน่
เออขอติดตรงไม้เด้อเสยเด้อ
โอ้
โอ้
เออ
โดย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 
เลย อ้าโธ่
อ้ามีแต่ผู้งามๆบาทนี่
เนาะ
ไปติดตรงไม้เด้อ
ไปเราบ่ทันได้ อันนั้นอยู่
ยังบ่ได้พร้อมด้วยนี่
แม่นคอยเราบ่ทันได้เตรียมพร้อมไปสั่งเลยนี่นะ
อ้าว
ตาย
บ่ มาลาบซีนบัดปะได้
อ้าวซ่านเขาก็สิเมื่อเตรียมพร้อมกันได้จ้ะเนาะ
โดย
โอ้ โอ้ตายไปจ้ะนะเมื่อ
ฮะ
นี่มาเพื่อนนี่บ่
เมื่อนเมื่อนเบิ่งก็ได้สภาพข่อยนี่
เมื่อแล้วนี่เนาะเบิ่งกว่าหมู่น่ะเนอะ
มาแต่พา
หมู่ละ ใส่สูตรเบิดแหละ
ป้าไปซื้อเครื่อง
เนาะ
สิขึ้นบ้านใหม่
อ๋อ
เราจะขึ้นบ้านใหม่
โอ้ยมาหอดเฮือนแล้วโห มา พาป้าไปซื้อเครื่องขึ้นบ้านใหม่ โดยสบายดีสวัสดีเด้อหานทุจ้าเลยเอาเกิบมาให้ลูกนะเด้อ โอ้ อ้าวโทนขึ้นบ้านใหม่ เฮือนงามผุนเพียงเฮือนงามป้าเฮ้อเฮ้อลูกหล่ะเฮ้อ กาบกาบลูกหล่ะกาบกาบ เป็ดกาบกาบ เออเป็ดกาบกาบ โดย โอ้ สบายดี หันอาชินมาได้อาชินมาได้อาชินมาได้
อันนี้จะเกิดป่ะจะเกิดป่ะ
อ่ะเปิดประตูลงเลย
เอาเมียนพี่ผักเราเมียนพี่ เมียนลุง เพื่อนมิแต่ขี้เป็ด
อืม
นู้น
เป็ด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  โดยโดเฮ้อ เออเป็ดกาบกาบ ให้บังดูบังดูเครื่องป้าเหรอ
เอาขึ้นเทิงสิ ป้อนขึ้นเมียนนี่ก่อนได้จังแม่เมียนไปเลย
อืม
เพื่อนเมืองบ่ได้นั่นน่ะสูง
อ่ะ
เอาขึ้นมาเนาะ
อ่ะชิน สิขึ้นไปเทิง ขนม อ่า ในม่วงในแบงเอาเรื่องม่วง ยังนี่
บ่ได้
ปลาเล็กว่าตำห้อง ของดี
เลี้ยงอะไร
แต่ของมุมกุ้ม
ก็เลย
ก่อยม่วงคักอยู่ก่อยม่วง
มืองามไม่สิเรื่องเข้าไปในแล้ว
โอ้ยน่าจะ
เอ้เขา ป้าตั้งแต่นั้นมาหาชิมาเห็นเทือนงามบาดนี่มาวันนี้จนงาม สิขึ้น
ไปบอกเขากันยัง
เตรียมขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวลูกนะ มันหนักนี่มันจางเลยลูกนี่
ใครอยู่มาพี่ก็มีอันนั้นครบอะไรมาเฮ็ดอยู่พี่รถ ว่าบ่มียังว่าไอ้หอพุ่นหอพี่ เบียนเพลงกินเหล้าขาวพ่อ
ขาว
<laughs> แม่นไปมากก็กินเหล้าขาวพ่อบน เบียร์ บ่ไหว
นะมันอังอังอยู่เมเห็ดปูเร็วนะ
อืม โอ้ ขัวเรียบร้อยแล้วว่าเขาขัว
อืมหัวแล้ว
หัวแล้ว
โอ้จัดงานใหญ่ละแอวลันปัดเอาชาวเต็นท์มากลางเลยเนาะ
อืม ฮะ โอ้ยที่แล้ว
เลยเอาเต็นท์มาผมบ่
เอามาอยู่
มาชุดหนึ่งบ่
เออ
แล้วนางในบ่ยันบ่วดกันเนาะ โหกลางรถทงให้ทงหน้าหัวน้อยชิน
แม่นบ่
<laughs> เพื่อนลูกชายละวะ แต่ลูกชายละลูกชายโทษแจ็คสิอยู่ที่แออน ในของกันนี่
แม่นบ่
เออ
เก่งชื่อนะ
มีวะมีใส่อยู่บ่
มีอยู่
เออถ้ามีก็เอาอันนึง
ชื่ออะไรถามเจ้าชื่ออะไรชื่อ
อืม
ยางมันได้เป็นไง
โอ้ย เอาเนี่ยหมูสุกนี่ ไอ้บดไม่ตู้สั่งซื้อ
เปื่อนเลย
เอา
ไปเมื่อนลูกหล่ะเมื่อนเมื่อนเมื่อนเอาแม่ลูกหล่ะเมื่อน
ยังไม่แห้งบ่
บ่บ่มาเอา
เอออ่าอ่านะฮะยันอ่าเด้ออ่านะฮะ
เอาลูกก่อน
ชน
ย่านจ้า
นั่นอะไรนั่นนั่น
โน่น่าไป
โอ้ยลงมา
มือเลยลูก
เออเออเออสอนลูกเออสอนล่างเฮือนอยู่
มันเปียกแน่น่ะยังไม่ได้เอื้อยยังไม่ได้ถูน่ะไปลงมาพี่กันลงมา
พื้นนะ มันคือกระยา
เจ็ดหมื่นปุ่นไม่ได้ยอมเนาะ
อืม
เวลาลง
ลงมานั่งลงมา
โห ลงมานั่งลงมาพาน้องลงมาด้วย
ลงพลาดดิ
โห ไปขึ้นเบิ่งเฮือนงาม
คันที่ขึ้นก็
จับเลยจับเลยลูกเลยจับเลย อ่า
มึงแน่น่ะมันอ่างทางในหัน
เออ
โหทางในมีห้องเจ้าห้องนี่ สองห้องนอน
อืมอืมอืม
เฮือนป้าอยู่แต่ไม่ได้เห็นเลย เออ มาเห็นแต่บ่เคยอันนั้นเอาม่วง ซื้อในของนานั่นเพิ่นฝากซื้อเครื่องแกงสาวนาเพิ่นฝากซื้อเครื่องแกง
ไม่ไม่มีหลาย
ฮะ
ไม่ไม่โต
ลายบ่ อ่านเดี๋ยวได้สายเย็นสิมาเอาได้สายเย็นมาลายค่ะ
ถ้ามีเก้ได้กิน
อืม
มันหมดแล้ว
โอ้
เห็นมี
เตรียมขึ้นบ้านใหม่ ฮัลโหลเราค่ะโอ้น้ำอ่างอยู่นี่บ่บ่กล้าขึ้นเนาะ <laughs> ไปชวน รุ่นในได้ยินแต่ว่าเพิ่นล่างเฮือน พอลูกป่ะ
อ่อนจะพาเรา
เฮ้ยยังไม่ตู้เลยวะนาง
อยู่ตู้ก่อนเรียนมาป้ายากมาลูกป้า
ย่างเพีย
อืมยากอะไรนี่เฮ็ดบ่ได้เลยแล้วนี่
มีน้ำก็ยังอยากกันนั่นเที่ยวเที่ยวอยู่
<laughs> เงินงามบ่ลูกบ่อีหล่าอยากได้บ่
นี
เออ
่ ไปเบิ้ง
ป้าป้าป้า อืม
มาอุ้มมา
มึงเด้อของสายไฟเด้อ
แต่ไฟบนยุกขึ้น
เอาป้าเมื่อจังไรสะขี่รถไฟฟ้าเมื่อบ่ อ๋อ ป้าจะจะว่าตัวใดที่ว่ายังบ่ได้จังโทรหา ปืนยังสิได้ออกไปอีกอยู่ ทางสมุนยังบ่ได้ชื่อยังให้เล่าได้นี่มีแต่ตัวก็หัวใจได้ให้เล่านี่ <laughs> กินน้ำป้างวดนี่ <laughs> เออ
เป็นยัง
ไปท่านผู้ชมน้ำพิงก่อนน้ำพิงขึ้นขึ้นตู้ก่อนใช้ลูกใช้ใช้ ป้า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  ไอชินอัดตู้นะครับ
เฮ้ยลูก เมียน่ะ มาเอาไปน่ะ มาฮอดเทือนเมตู้แล
มาเอาแล้ว
้
ไปไปเออเดี๋ยวลูก
ว ใส่ไปห้องไปห้อง ฮะ ไปห้องลูกพิงน่ะ ป้า ตู้ ตู้ หัน
ไม่ลูกหลานใช้
หันเฮ้ย
ดีใจบ่
นี่เจ้าตาตาตาถ่ายยังไงน่ะ
อ่าถ่ายยังนี่ ถ่ายยังนี่นะ
ถ่ายยังนี่
พอ
ฮะ
ถ่ายยัง
โอ้ยเอาลั่นปัดมาเลยบาทนี่
ไปไปน้ำ
หึ ทีมใช้ลงม่วงนะ ทีมใช้ ลูกพิง ทีมใช้ลูกนี่ ทีมมันกัดปากได้ฮะ โอ้ยบ่ไหนก็ได้ ไอ้ทีมบ่ ทีมน้อยอยู่ยามกัดปากเนาะเก๊เก๊เก๊ ผู้เจ้าไหนไม่ตู้มาเอาไม่ตู้มาแล้ว
ไปไปไป
ไปดู ไปให้แม่อุ้มไป
มามามา
ไปไปมาไปตู้ไป มาแม่ไปแม่
ไปใช่ไหม
มา
ตึมเอ้ยตึม
ไปแบกเอามือมอง
อ่าถ่ายคลิปบ่
โอ้ทาง แม่แล้วโอ้ยสบายด
สบายดี
ไปีคลิปโบรอ
อ้าวบ่จักน้องนางเนาะกะลีเลยเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเออ
เฮ้ยตี
ไปไปลูกไป
ไปไปไปดูไปห้อนไปห้อนไป
ไปปีเครื่องก็ได้ห่อน
อืม
พันเพิ่นบ่
ไปยังไว้
คนไทย
ห้อน
อ่ะ
เป็นยังเด็กของมันเอ้ายังนี่
เออ
เฮ้ยมักนอนน่ะติ
เออเชิญได้นี่
ไปดูมา ลงแล้วลงแล้วเนาะ
ลงลงหน่อยลงลง
เออน้องเอ็มพุ่นน้องเอ็ม
สุจ้าสุจ้าสุจ้า
เอ๊ะเธอจ้าเป็นวะนี่เธอจ้าเป็นวะนี่
สบายดี
สบายดีเป็นวะนี่
สบายดีค่ะ
โอ
ไม่หรอก้
ยเออ
บ่คือน้องพิงบ่คือน้องพิง สบายดีนะสบายดีอยู่สบายดีป้าป้าอยู่ค่ะ
ได้ได้เครื่องคนนะ เครื่องคนอยู่นี่เด้อ
อืม
อยากนอนอยากนอนได้ไหม
ยังไม่นอนบอก
เราอยากนอนแล้ว
อยากนอนเลย
งูค่ะ
แล้วลูกใช้ห้อยไว้นี่ก่อน
น่ะ
เอาไว้พุ่น
หัวแล้วนี่
มองนี่จะได้เหมือนกันนะ
มอง
ตกเด้อลูกตกเด้อ
สบายดีลุงแน่พุ่น
นะมียังกระติกเหรอจองนะฮะอ่าเน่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 
เอามาหนึ่งนะ
ยันอย่าเพิ่นจอง
อยู่ตู้นะลูกเด้อ แม่ไปเวียกเด้อ เออ
โดยเดี๋ยวอ่ะ
เลย
โอ้ย
โดย
เลย
โดยเดี๋ยวอ่ะ
เป็นอะไรนี่แม่จะไปเวียกได้อยู่ตู้นะลูกหลานเด้อ
แม่จะไปเวียกอะไรเฮ็ดได้บ้านนี่
บ๊ายบายก่อนตี
ฮะเฮ็ดอะไรนะ ลงบ่ ลงบ่ลงไปแล้วเพบ่
ไป ลงมา
รถไฟนี่ รถเอ็มมามาไปเมียมาไม่ดีนะ
โอ้แต่ฮ้อนคักดีเนาะ
แม่น
เอาแม่โย
แบบบ่มีลมมีแรงเลยมื้อนี้
อืม
เอ
มีฮ้อนอยู่ตู้แล้วล่ะแม่ไปเวียกมามาแล้วแม่สิมาหับเอาเด้อ
อโถ่
โดย
โยยโยย
ต้องไปเอารถผีแล้วหันฝนตกแล้วหัน
ถิ่มได้ไงมันได้เปื้อนแน่น่ะ
มาเด้อลูกมาเด้อ
เอามาไหม
มา
มามา
แม่ต้องแกงกันนานแม่นมกัน เคยแกง
ไปไปเพิ่นภาพเอื้อเมียน
เออเฮ้ย อุ้ยฝนตกนี่มามาอืมขี่รถบ่เนี่ยขี่รถบ่
ไป ถึงให้แม่ไปกันแล้วลูกเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สบายดีป้าลุงกัน
สบายดีก่อนลูก
มาดีไหม
เออ
โอ้ยตายตาย
สบายดีก็แบบบ่ได้นั่นเลยพุ่น
แม่มึงแน่
แอมกล้องติ
เออ
อืมเอาสาดไว้ปูก็ลูก
บ๊ายบายไปบ๊ายบายไปบ๊ายบายบายแม่กันอืม
บายมารักก่อนมาแม่รักก่อนมา
มาปูเลย
รักกันก่อนลูกกัน
มาแม่รักก่อนแม่ลูกมา
ที่ไปหาพันคือหลายแท้วะ
อื ม
ไป
สิบพันบ่
เพิ่นเห็นมันเปียกแม่มันยังมันยังนี่เพิ่นน่ะ
สาวสามพันสาวสามสาวหาพัน
อืมมันก็คือหลายแท้วะ
ผู้ชายเอานั่นใส่ได้ไป
อันนั้นน่ะกองละสิบคือสองตะอันสองโต๊ะ
นี่อันนี้
บ่ได้เอาเห็ดของแม่ตู้ทหารไหม
ปูปูได้น้ำปูยังอ่ะ
อันนี้อันนี้ว่าสาวๆนะ
เฉพาะอันนั้นได้ชาวหานะ
เออสาวๆว่าคือหลายอยู่ว่ะ
พักพักกันเยะพักกันเยะกับสาวพัน
เออผู้ชายแล้วก็เอานั่นใส่เทิงอ่ะให้เพิ่นนั่งเล่นอยู่
เอ อ
เอาเอาล่มเลยลูก
มันแห้งได้เปล่าขึ้นมาปูอีก
นี่เพิ่นได้เข่งเข่งละสิบพันได้สองเข่ง
อันนี้หาพันเป็นสาวหา
เจ้าค่ะโอ้ยาดอก ลูกแกงเลย ไปลูกหลานไปกันเด้อคนในคลองดินไหนนะ
อืมได้ของเล่นเพิ่นแล้วนั่นน่ะ
อืม
คักแล้วบัดนี้
เอารถล็อก
จักโมงก็แปดโมงแรกว่าให้มาเอาวันนี้นะ
อ่าไอ้นั่นเด้อมันไอ้นั่นมือเด้อ
ตามใจ อยากมาเอาก็จะยั่วพี่นอนพี่เลย
เห็นที่ร้านทำไมตู้ว่าลูกว่า
นอนอยู่วะ
มาไปตู้เด้อ ยี่พี่นุ่งกระโปรงนะหายเปลี่ยนหายเลย
อย่าห้องหาแม่กับป้าป่าเด้อ
โอ้ยเห็นน้องลูก
อ๋อลูก ไปไสนะ
ขึ้นบ้านนี่แกไปให้ทายยังนะนี่คือเมื่อยแห้งเลยเออขึ้นเฮือนถึงเฮือนถึงเฮือน
เออแม่มันจะเอา เออ
ไปไปแพ้จัดการ
คือแปลงบังนอนน้องน้องเอ็มไม่ได้ถุงนอน
เออ
เอ
กัน
ไปไปแม่แม่เฮ็ด
อไปจ้ะไปไปเพิ่นอยากนอนได้น่ะ
แม่มน้องแม่มน้อง ขึ้นนอนขึ้นนอน
เอาละ สิพานเบิ่งในพานเบิ่งในแม่
ไปแม่พึ่งไว้อะ
เพิ่นอยากนอนได้แม่ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้
พอ
แล้วเด็กตอนเล่นตานุ่มผูก
นอน
นี่นี่
เบิ่งแล้วน้องตกแล้วหาม
ตานุ่มไป
ทุกหรอก
ไป
อุ้มมา
เดี๋ยวไปเรียกก่อนช่วยเลย
ไป ไปจ้ะบัดนี้
โอ้โหนอนร้านเย็น
ไปจะเป็นเลย
เอามาไล่มาสรถกันหน่อย
เห็นยังไง
ไปทางพูดเพิ่นก็เปิดเพลงตึมๆเลยเนาะ ไป โอเคไปพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ทางสบุญกะ ไปส่งน้องน้ำพิงมาจากพาป้าไปซื้อเครื่องกะ ไป โอ้นี่เครื่องที่ว่าไอ้ที่เป็นพี่น้องว่าเตียงนี่เนาะเพิ่นเลิกหรือบ่หรือว่าเพิ่นกำลังจัดงานอะไรนี่
อืม เลิกแล้วนี่บ่
โอ
เลิก้แล้วบ่อ๋อตู้
เลิกแล้ว
เดี๋ยวตั้งตู้นั่นปัดเด้อ
ทางตู้กลางทางเลย เนาะ หน่อย มาโอเคไปพี่น้องเลยตอนนี้ทางสบุญเนาะเรียนไป ไปส่งน้ำพิงอยู่น้ำแม่ตู้มาแต่ตลาดพอดีได้เอาคนไปส่งอยู่พุ่นเลย พอดีป้าแล้วก็จะขึ้นบ้านใหม่เมื่อ ยังก็ออกใหม่เก้าค่ำ
เก้าคำ
ถึงเมื่อวันที่สิบแปดเราอะ โดย เนี่ยก็กำลังจะออกไปเวียกก่อนแล้วก็จะได้กลับเข้ามาไปพี่น้องเอ่ยไปจ่ายเงินให้ค่าเครื่องก่อนสั่งบล็อกคนไว้ยังไม่ได้จ่ายเงินเนาะเมื่อวานนี่ เพื่อส่งให้อันสั่งให้ทั้งน้อง ไอ้ยัง ยังบ่อันดายังบ่บอกไปพี่น้องเอ้ยที่ว่าสบุญสั่งบล็อกให้ไผเนาะ โดยมีแต่เราถ่าติดตามรับชมน้องกัน สบุญกำลังจะออกไป ยังงานยังแค่ตัวหนาวเลย
อ่ะงาน
ฮะ
งานแต่งบ่นี่ก็
แม่นบ่งานแต่งบ่
สิแม่น
อ้าวน่ะทางเขาบ่เสียงบ่นั่นเต็มสระอยู่อะนะ
เอ อโธ่
อ้าวโธ่ เพิ่นกำลังที่เข้างานกัน
เขาก็เขาก็ได้คือกันบ่แม่นบ่
เขาก็ได้คือกันนี่นะแต่ว่าเขายังบ่ได้พร้อมด้วยบาดนี่
เออแม่น
เออ
หมู่เลยเต็มชุดเลยพุ่น
โดย เต็มชุดแล้วมีแต่เฮาแล้วยังบ่ได้เต็มชุด อืม อ้าโธ่ พุ่นมึงดูจี้มึงดูหั่น แล้วเป็นคอกยังอันนั้น ลานบ่นี่นะ
ร้านใหญ่บ่นี่
อ้าโธ่ลานใหญ่บ่อยู่นี่
เออ ร้านใหญ่บ่ตัวนี้นะ
อ้าสบายดี
โอ้ยสบายดี
อ๋อทำบุญทำทานอนุโมทนานำเด้อ
อ๋อ
โอ้มีคือกันที่
ฮะ มีการจะกระทำทำทานเด้อ
ที่ฝาก ที่ฝากกันทำบุญด้วยกัน
เออฝากเชิญให้แน่
เออขอติดตรงไม้เด้อเสยเด้อ
โอ้
โอ้
เออ
โดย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 
เลย อ้าโธ่
อ้ามีแต่ผู้งามๆบาทนี่
เนาะ
ขอติดตรงไม้เด้อ
ไปเราพอท่านได้ อันนั้นอยู่
ยังบ่ได้พร้อมด้วยนี่
แม่นคอยเราพอท่านได้เตรียมพร้อมไปสั่งเลยนี่นะ
อ้าว
ตาย
บ่ เฮ้ยมาลาบซีนบัดปะได้
อ้าวท่านเขาก็สิเมื่อเตรียมพร้อมกันได้จ้ะเนาะ โอ้
เด้อ
โอ้ตายไปจ้ะนะเมื่อ
ฮะ
ยิ้มเพื่อนอีกบ่
เหมือนเหมือนบงก็ได้สภาพข่อยนี่
เมื่อแล้วนี่เบิ่งกว่าหมู่น่ะเนอะ
มาแต่พา
หมู่ละ ใส่สูตรบ่แหละ
ป้าไปซื้อเครื่อง
เนาะ
สิขึ้นบ้านใหม่
อ๋อเด้อ
เราจะขึ้นบ้านใหม่
เอาสบายดีพี่น้องเด้อ
เก้าคำเลยเลยเลย
โดย
มาท่านรับซีนได้
อืม
ไปสิเมื่อแต่งก่อนได้ก่อนกัน
ไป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 จะไป
เลยเลยไป
ไปก่อนเด้อ ไปไปพี่น้องเลยไปเถอะหมูพวกมาเต็มอึ่นเดียวยังเหลือแต่เฮาอีกแหละ ยังว่าได้พร้อมยังไปพี่น้องเลย ไปเป็นกำลังเสพ
ไป
เนาะ อืมผุนทางน้องจีนกะแต่งตัวงามดีผู้ ป้างานบัดเชิญเพิ่น ใหญ่ตีดีนี่ผู้
เนาะอ้าโธ่
โอ้แต่ตอนนี้อันเพิ่นยังไม่ได้ออกไปพ่อนเพิ่นเอากล้าเพิ่นเอิ้นเชิญออกไปพ่อนผู้
โอ้ยให้เพิ่นนั่น
เพิ่นนั่นก็ให้ลูกจับบ่นะทั้งบ่สีทองกับสาบุญมาบ้านเฮา
แม่น โอ้บ้านเพิ่นกับเพิ่นนิบในอีกอ้าโธ่
เจ็ดบาทนี้ เนาะ
เอ้าบ้านเขา
เอ้ารถเขา
เขาเลขบ่ได้
เขาเลขบ่ได้ปลดเลขบ่ได้
อืม
อืมโดยโดย อ่าโถ
ไป
ไปนั่นไรเช้าจะออกบ่ได้ออกไปเวียกอยู่บ่นี่
เนาะ
แต่การแต่งตัวข่อยนะบ่ได้ผ่านเลยบ่นี่ <laughs> เม็ดมัดจุกจุกจุกผมแล้วก็แล้วบ่ คนเฮาสิงามเนี่ยต้องงามอยู่ในหันบ่
เออ มันต้องงามว่าแต่ใจมันแล้วตัวนะ
อืม งามในใจแต่งตัวงามคิดแนวบ่ดีกับบ่งามคือเก่าเนาะเลยไปซะโอเคเพื่อนพี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้สบุญก็จะได้ขอลำลาไปก่อนเด้อเนาะโดยเขากล่าวว่าสบายดีสบายดี
โอ้ ย